ผักจอยทุกคน ยังไม่มีอะไรมากัด ยังไม่มีอะไรมากัด โอเคอยู่ ประมาณนี้ โอ้ร้อนในนี้ ดีนะผ้ามาคลุมเอาไว้เนี่ย นี่พระเอก เออนะขอบคุณครับ
ครับติ
ครับสวัสดีจ้า สวัสดีจ้าทุกคน วันนี้ก็จะออกไปซื้อดินเพิ่มจ้ะ เขียวข้างทางนี่เขียวทั้งมีดอกไม้ออกด้วยจ้ะ แต่ว่าไอ้ดอกไอ้เนี่ยมันทำให้เป็นภูมิแพ้เด้อเพื่อนๆ จะไป B&Q กันจ้ะวันนี้นู่นดอก rapeseed ทุกคน ดอกน้ำมัน ต้องมาแต่เช้า ถ้าว่าไม่มาแต่เช้านี่อุ้ยรถติดค่ะติดแน่ แล้วยิ่งตรงกับวันหยุดด้วยเพื่อนๆเอ้ย หน้าก็ดำเลยเห็นไหมเนี่ยดำมากเลยนี่ you see ดิโอ้โหหัวงอกอีกต่างหากอันดีมอง <laughs>
Driving.
Darling look face ดำมือตื้อตื้อโอ้โห เสียงเรียกเมียซะเสียหายเลย มือตื้อตื้อก็เธอบอกว่า สวยสวยอุตส่าห์แบบว่าไม่อยากไปนั่งกับขนาดนี้ไม่ได้ตากแดดนะเพื่อนๆ เดินผ่านแดดจอยก็จะดำเป็นคนดำเร็วอยู่แล้วไง ผ่านแดดนี่ก็ดำแล้ว นี่ก็มาร้อยอีกเป็นมือตื้อๆเนี่ยพากันไปซื้อดินดินไม่พอ แดดก็เริ่ม มันไอ้เพื่อนๆแสงแดดมันไอ้เนี่ยมันจ้าจ้ะมันแสบตาอู้รถไฟเพื่อนๆมาซื้อก้าพริกด้วยนี่เลยเอาพริกหนุ่มไปจ้ะก้าละ1ปอนด์75 p จ้ะเนี่ยบรรดาก้าพริก จอยมาซื้อดิน บรรดาดอกไม้ทุกคนเอ้ย งามเนาะนี่ดอกอะไรก็ไม่รู้นะ นี่ก็สวย นี่ไงดินที่จอยจะซื้อไม่ใช่อันนี้นะ อันใหญ่เนี่ยจ้ะนี่จอยจะซื้อไปสัก3ถุง
ส่วนด้านในก็จะมีก้าพริกต่างๆ เช่นกันจ้ะ มีก้าไอ้มะเขือ มีก้าไอ้แตงกวา โซนนี้ก็พริกจ้ะ ผสมกับไอ้นี่เพื่อนๆ ผสมกับไอ้มะเขือเทศ เนี่ยพริกอะไรก็ไม่รู้จะออกดอกแล้วจ้ะทุกคน อันนี้ก็มะเขือจ้ะมะเขือม่วงเพื่อนๆจอยไม่ค่อยอยากจะกินมะเขือม่วงที่นี่ คือมันเปลือกหนาจ้ะมันไม่อร่อยเหมือนของไทยเราเนาะ มันไม่แซ่บอะจ้ะเอาไปทำเมนูอะไรก็ไม่อร่อยทุกคน เปลือกมันแข็งมากไงจอยไม่ชอบ จอยชอบมะเขือบ้านเรามากกว่าจ้ะอันนี้ก็พริกจ้ะ นี่ อันนี้คล้ายๆ bird eye จ้ะเพื่อนๆพริกขี้หนูบ้านเราอะจ้ะนะผสมกับพริกอะไรก็ไม่รู้จ้ะนะมันเห็นมันแบบว่าปะปนกันจ้ะโซนนี้โซนดอกไม้จ้ะทุกคนสวยงามน่า ดูมากเลยจ้ะ ราคาค่อนข้างแพงจ้ะที่ B&Q ทุกคน จอยก็มาหาเดินดูซื้อดิน ซื้อดินกับซื้อปุ๋ยจ้ะไม่ได้ซื้ออะไรมาก มาซื้อเล็กๆน้อยๆจ้ะ อันนี้ก็คือดอกดาวเรืองจ้ะคล้ายๆของบ้านเราจ้ะไม่รู้พันธุ์ดอกเล็กหรือดอกใหญ่จอยก็ไม่รู้จ้ะทุกคน จอยไม่ค่อยชอบดอกดาวเรืองเท่าไหร่
ไปดูต้นเชอรี่ต้นพลัมจ้ะนี่เขาขายเป็นกระถางเนี้ยออกดอกแล้วเห็นไหม เขาจะขายเป็นกระถางอย่างนี้จ้ะที่อังกฤษต้นแอปเปิลต้นละ26 ปอนด์จ้ะ ต้นพลัม20เนี่ยจ้ะพลัมเชอรี่ก็20จ้ะทุกคนนะ บางคนก็ปลูกลงดินจ้ะแต่จอยไม่สามารถปลูกลงดินได้ทุกคน เพราะว่าเจ้าของสวนจอยเขาห้ามเอาพวก ต้นไม้ใหญ่ลงดินอะนะ ปลูกใส่กระถางได้อยู่ แต่มันก็จะไม่ได้ผลผลิตเท่ากับตอนที่เราปลูกลงดินเนาะ Garden Center ก็ประมาณนี้แหละจ้ะ B&Q เพื่อนๆพูดผิด วิ่งแวะเทสโก้กันสักหน่อยจ้ะทุกคน กาพริกที่ซื้อมาก็วางตรงเนี้ย มีเบอร์เกอร์คิงมี KFC แต่ KFC ส่วนใหญ่ที่นี่เค็มเพื่อนๆ กินที่นึงก็ไตวายเลย หาที่จอด เทสโก้
ห้างเทสโก้ตรงนี้จอยไม่ค่อยมาจ้ะทุกคนนะ เพราะว่า มันไม่ค่อยชอบจ้ะมันไม่ค่อยของอะของสดๆกับของเอเชียมันไม่ค่อยมีจ้ะแต่จอยมาซื้อดินมันอยู่ติดกันกับร้านขายดินไงกับ B&Q จ้ะจอยก็เลยแวะมาหาดูปลาจ้ะแต่ก็ไม่มีปลาจ้ะจอยจะซื้อปลาซาบะสดอะจ้ะเพื่อนๆมันไม่มีมันมีแต่พวกที่แบบปลาซาบะลมควันจ้ะโซนนี้ โซนเอเชียจ้ะทุกคนส่วนใหญ่เขาจะขายตาดราก้อนเนี่ยเพื่อนๆตามังกรเนี่ยเพื่อนๆเอ้ย มันไม่เหมือนเทสโก้เล็กจ้ะทุกคนเพราะว่าเทสโก้เล็กเนี่ยมันมีของเอเชียเยอะมีข้าวไทยมีซอสไทยอย่างเงี้ยจ้ะ
นะ แอนดี้บอกว่าชอบต้นพริกอยู่ตรงนี้มากเลยอย่างเงี้ย <laughs> บอกว่างั้นก็เอาดินมาใส่ตรงนี้เนาะปลูกไว้ในรถแล้วแอนดี้ได้กินไปเลยเพื่อนๆไปในห้างไอ้เทสโก้มันใหญ่จริงทุกคนแต่ว่ามันไม่ค่อยมีของไหมเนาะแอนดี้เนาะไม่มีของไม่มี
ไม่มี
เราต้องไปมอริสันกันอีกเนี่ย เดี๋ยวเอาของไปไว้ในสวนเสร็จก็จะไปมอริสันจ้ะทุกคน ไอ้ของที่อยากได้มันสมควรจะมีนะห้างใหญ่ๆ มันไม่มีไง โอ้ยบรรยากาศทุกคนเลย อยากให้ทุกคนได้มาสัมผัส กำลังเริ่มร้อนจ้ะ วันนี้ 19 องศา มันจะขึ้นไปถึง 23 องศานู่นทางภาคเหนือของอังกฤษอะทุกคน เพียนที่ชอบ ร้อนอย่างเงี้ย เขียวเขียวตามถนนหนทางเนาะ ตามถนนหนทางก็เริ่มเขียวชอุ่มพุ่มสวย นู่น มีแม็กด้วยแมคโดนัลล์ คาราวานอยู่ด้านหน้ารถจอยเพื่อนๆ โรงแรมเพียเมริน เมื่อก่อนจอยก็เคยทำงานที่นี่แหละ ทำ2-3 ปีจ้ะนะ
Jet ski there.
ไอ้เนาะเกสกี รถเขาลากเกสกีเพื่อนๆ พี่แอนดี้ก็บอกจอยอะ แล้วอีกฝั่งนี้ก็โรงแรมทราวรอตจ้ะ จอยก็เคยทำเหมือนกัน จอยทำที่นั่นประมาณปีกว่าๆก่อนที่จอยจะไปทำงานโรงเรียนเนาะเนี่ย โรงแรมฝั่งทางนี้ ทราวรอต ไอเพียเมรินอ่ะจอยเคยทำงานอยู่ บางทีก็เดินมาทำงาน บางทีก็ขึ้นรถเมล์มาทำงานจ้ะอ่ะก็เดินจากบ้านไกลก็ไกลพอสมควรอยู่นะ ใช่ว่าแบบว่าไอ้นี่ไกลพอสมควร ทุกแท็กตรงแท็กเตอร์เริ่มวิ่งกันระนาดละ รถเริ่มติดจ้ะนะเห็นไหมนะอันนี้เนาะลูกเอาเลาะข้าวเลยดิ
Yeah, it's only 10 o'clock as well.
Yeah.
It was jam packed.
เพิ่งจะ10 โมงเช้าอยู่เพื่อนๆที่อังกฤษนะรถจะติดช่วงหน้าร้อนจ้ะหรือวันหยุดราชการ เพราะว่าคนเขาได้พักผ่อน เขาก็จะพาลูกพาเต้า พาครอบครัวไปแถบทะเลไปเดินป่าไปอะไรอย่างเงี้ยเพื่อนๆนะถ้าออกมาสายๆช่วงประมาณ10 โมงเนี่ย ตรง AA 64นี่ติดแน่จ้ะถ้าไปก็ไปแต่เช้า อันดี้นี่ก็เห็นแมวนี่ก็โอ้โหคู่แมวใหญ่เลยนะนะ อันดี้อ่ะฮะเจนะ ไปขับรถเอาดินมาไว้จ้ะทุกคน แวะเอาดินมาไว้ก่อน ซื้อดินมา ทางขับเข้านี่ก็ลำบากค่อนข้างลำบากอยู่ นี่คนเข็น เอารถเข้ามาไม่ได้มันลื่นๆยังไงไม่รู้ทุกคน ดินสามถุง ถุงละเกือบ12 ปอนด์ แล้วก็ซื้อ พวกปุ๋ย พวกยาฆ่ามดด้วยจ้ะ แล้วก็พริกนั่นแหละ อันนี้จะยกไป คนแข็งแรง ใส่ไปทีละถุง มันไม่เปียกน้ำมันก็ไม่ค่อยหนักเท่าไหร่ ขนไปละ จอยก็ขนก้าผักจ้ะ กับปุ๋ย ผักจอยทุกคน ยังไม่มีอะไรมากัด ยังไม่มีอะไรมากัด โอเคอยู่ ประมาณนี้ โอ้ร้อนในนี้ ดีนะผ้ามาคลุมเอาไว้เนี่ย นี่ก็เอด เออนะขอบคุณครับ
ครับ
ครับสิเสียงบอก
I'll wait out off road.
โอเค ดอกเดซี่กำลังจะขึ้นจ้ะ พี่แอนดี้เขาไปรออยู่ข้างนอกเผื่อมีรถเข้ามาไง เปิดให้อากาศถ่ายเทนิดนึงเนี่ย จอยจะถอนต้นหอมกลับบ้านด้วยจ้ะ ถอนต้นหอมเอาไปดองเพื่อนๆ เราจะได้เอา ไอ้นี่ปลูกอย่างอื่น เอา กล่องปลูกอย่างอื่นเนาะ ต้นหอมนี่จอยไม่ได้ปลูกไว้กินหัวนะเพื่อนๆนะ อย่างที่รู้ๆว่าจอยส่วนใหญ่จอยจะปลูกกินลำต้นเขากินใบเขาจะ นี่ถอนออกไปเลย เอาไปดอง นี่ ได้เยอะอยู่นะทุกคน โอ้ออกค่อนข้างลำบากทีนี้ นี่ ได้เยอะอยู่ ผักอยู่ในนี้ก็อยู่ในสภาพที่โอเคอยู่จ้ะนะ ยังไม่ได้ ตายอะไร นุ่นก็เหมือนกันมะระก็เหมือนกันจ้ะ โอเคอยู่จ้ะ เดี๋ยวจอยก็จะปิด ผ้าเขาไว้จ้ะ
นี้ เพื่อนๆคนก็เริ่มมาสวนเยอะจ้ะจอยก็เอาดินเอาพวก ไอเนี่ยที่จอยซื้อมาพริก2ต้นนะจ้ะ มาไว้ในสวน แล้วก็จะไปมอริสันไปหาซื้อปลา มาโครจ้ะปลาซาบะนะ แล้วก็เก็บต้นหอมไปเดี๋ยวจะเอาไปดอง ก่อนมันจะแก่จอยไม่ค่อยชอบกินหัวมัน พี่แอนดี้รออยู่ข้างนอกนะ ไปไปไป พี่แอนดี้รออยู่ข้างนอกจ้ะทุกคน รีบเร่ง เร่งรีบจ้ะ ไหนจอดตรงไหนรถ เพื่อนแอนดี้สองคน เพื่อนแอนดี้ แบฟ and วิกกี้เดี๋ยวเขาทักกันเขาดูนะ ทักกันนะ